สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสิมาจับคู่เด่นสองตัวล่างนะครับเนาะนะครับผมสำหรับคู่เด่นสองตัวล่างนะครับผมที่เฮาจับมาเนาะนะครับผมก็คือนะครับในเลขสูตรหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับในชุดล่างนะครับก็คือชุดนี้นะครับชุดที่เข้ามั่นใจก็คือชุดนี้นะครับเนาะก็คือนะครับผมในสูตรหลักสิบนี้มีสองสูตรชนชนมาเยอะเลยนะครับในงวดนี้นะครับชนมาถึงเจ็ดตัวนะครับเนาะนะครับผมหมอไปยังนะครับเนาะเจ็ดตัวแต่ว่าหลักหน่วยนี่เขาคุมได้นะครับหลักหน่วยชนสามสูตร หลักหน่วยชนสามสูตรนะครับเนาะ นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นห้าตัวนะครับได้มาที่ห้าตัว นะครับสำหรับในสูตรนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิว่างเลขสูตรนี้แล้วเฮาเสียวหลักหน่วยนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเฮามีสูตรเทียบอยู่นะครับเนาะนะครับไปที่เจ็ดตัวนี่แล้วก็ห้าตัวนะครับเนาะเฮาจับออกมานะครับเป็นคู่ชุดเต็มก็จะได้ออกมาเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้นะครับ นะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ ทั้งหมดนี่สามสิบห้าคู่นะครับสามสิบห้าคู่นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดเต็มสามสิบห้าคู่นะครับเป็นชุดทั้งหมดเลยนะครับบานนี้ใน รอบนี้นะครับเนาะเฮาสีบตัดหลักสิบ เราจะไม่ตัดหลักสิบนะครับหลักสิบเจ็ดตัวนี้บ่ตัดเลยนะครับไม่ตัดเลย นะครับเฮาสีตัดเฉพาะตั้งแต่นะครับเนาะนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะเฮาสีตัดแต่เฉพาะหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยก็คือเฮาเอาอีกสองสูตรหนึ่งมาเทียบนะครับเนาะหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกในสูตรนี้ชนมาสามสูตรได้เลขห้าตัวนะครับนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะครับในชุดนี้เนาะนะครับ ก็คือตัวนี้ครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกชนมาสามสูตรแล้ววันนี้อีกสองสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากๆเลยนะครับเนาะนะครับในสูตรตัวนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรตัวนี้ นะครับก็คือเป็นสูตรที่ เป็นเลขห้าตัวนะครับในสูตรนี้เลขห้าตัวสูตรนี้ก็ห้าตัวเป็นสูตรที่เดินดีนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับเดี๋ยวเราเสียบางสองสูตรนี้เนาะนะครับเพื่อเฮาเสียวมาตัดนะครับเนาะเราจะเอามาตัดนะครับ นะ นะครับเนาะก็คือเป็นเลขสูตร สองสูตรนะครับเป็นเลขสองสูตรในเลขสูตรนี้เนาะเป็นเลขสองสูตรเอาเอาห้าตัวเลยนะครับเนาะจับเอาทั้งหมดห้าตัวนี้เลยก็จะมาหลักหน่วยนะครับมาหลักหน่วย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 นะครับแบบนี้เนาะนะครับก็จะเดินแบบนี้นะครับ หนึ่งมาหลักหน่วยนะครับหกมาหลักหน่วยแปดมาหลักหน่วยนะครับ สี่มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็เจ็ดมาหลักหน่วย นะครับแล้วก็เก้ามาหลักหน่วยนะครับแล้วก็ศูนย์มาหลักหน่วยในงวดล่าสุดนี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี่ศูนย์มาหลักหน่วยในงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลมาแล้วได้ไปตัวนี้เนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือตัวนี้เนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้ววันที่นี่สำหรับสูตรที่สองตัวนี้นะครับสูตรที่สองตัวนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับเนาะไม่มีสะดุดคือกันนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับผม สำหรับสูตรห้าตัวคือกันนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะเป็นเลขห้าตัว นะครับห้าตัวนี้เก้ามานะครับเนาะแปดมาศูนย์มาเก้ามาเจ็ดมาศูนย์มาสองมานะครับหนึ่งมาแล้วก็เก้ามานะครับเนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นหนึ่งมานะครับแล้วก็หกมานะครับแปดมานะครับแล้วก็สี่มานะครับแล้วก็เจ็ดมานะครับเก้ามาแล้วก็ศูนย์มานะครับเนาะในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะสี่ห้าหกเจ็ดเก้า สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะครับก็คือตัวนี้เนาะสี่ห้าหกเจ็ดเก้าเอามาเทียบกันทั้งหมดนี้ได้เลขไปสามตัวคือสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก สามตัว นะครับแล้ววันที่นี่ถ้าสามตัวนี้เอามาคู่กับเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับยี่สิบเอ็ดคู่นะครับเนาะ นะครับเนาะจับคู่กันออกมาแล้วนะครับเนาะในเลขชุดนี้ก็จะมีหลักละนะครับตัวนี้เจ็ดตัวตัวนี้สามตัวจับคู่ยี่สิบเอ็ดคู่จับเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นยี่สิบเอ็ดคู่นี้นะครับเนาะนะครับยี่สิบเอ็ดคู่นี้นะครับเฮากะสีมาจับโดยแต้มร่วมนะครับเนาะนะครับผมเราจะไปที่แต้มรวมนะครับเนาะสำหรับแต้มร่วมนะครับเฮาสิใส่เลขสูตรเดียวนะครับสำหรับแต้มรวมนะครับในสูตรนี้นะครับมีเลขอยู่ทั้งหมดแปดตัวนะครับเนาะแปดตัวนะครับจากยี่สิบเอ็ดจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับในแต้มร่วมสองตารางตัวนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับเดินยาว นะครับการประมวลผลนะครับใส่หลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างบวกกัน นะครับแล้วก็ได้บวกสองคงที่ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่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 งบวกสองบวกหนึ่งแปดตัวนะครับก็สีแดงว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับใส่เลขสองตำแหน่งนี้นะครับ เดินไปแปดตัวนะครับเนาะนะครับจะมีบวกสองอยู่สองตำแหน่งนะครับเนาะนะครับแล้วก็เดินแบบนี้นะครับเนาะสำหรับในแต้มรวมนะครับเนาะ นี่ครับเนาะแต้มรวม นี่นะครับเนาะนะครับแต้มรวม นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะก็จะมาที่ศูนย์แต้มนะครับศูนย์ศูนย์เข้าศูนย์แต้มนะครับในตำแหน่งนี้นะครับเดินมาสามงวดนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับเนาะ นะครับเก้าสี่เข้าแต้มสามนะครับแล้วก็ห้าเก้าเข้าแต้มสี่นะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์เข้าแต้มศูนย์สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาศูนย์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 ก็จะเริ่มต้นที่ศูนย์เพราะว่ามันเอาเลขสองตัวนี้บวกกันเนาะนะครับเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ นะครับเอามันต้องบวกสองไหมตัวนี้ ตัวนี้บวกสองนะครับเนาะบวกสองคงที่เอานั่นจังสันแล้วนะมันบวกสองคงที่นะครับตัวนี้บวกสองคงที่เนาะนะครับบวกสองคงที่นะครับเดี๋ยวห้องแก่เนาะนะครับ นะครับก็บวกสองคงที่นะครับ บวกสองคงที่แต่บวกสองคงที่ก็ที่ได้สองนะครับสอง ได้สองนะครับ สองบวกสองก็จะเป็นสี่นะครับแล้วก็ไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็ได้เป็นห้านะครับเนาะแล้วก็หก แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปด นะครับตัวนี้บวกสองนะครับเนาะตัวนี้บวกสอง แปดบวกสองก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งนะครับ กาสีแดงว่าเป็นตัวนี้นะครับเนาะแปดตัวสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราสิจับเลยนะครับเนาะนะครับ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งสำหรับแต้มรวมนะครับเนาะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับเข้ากาซี นะครับเนาะจับเลย นะครับศูนย์ สี่มีสี่แต้มนะครับศูนย์ สี่มีสี่แต้มเนาะนะครับศูนย์ สี่ก็จะมีสี่แต้มนะครับ มีสี่แต้ม ศูนย์ ห้าก็จะมีห้าแต้ม ศูนย์ หกก็จะมีหกแต้ม หนึ่ง สี่ก็จะมีห้าแต้ม หนึ่ง ห้าก็จะมีหกแต้ม นะครับหนึ่ง หกก็จะมีเจ็ดแต้ม สอง สี่ก็จะมีหกแต้ม สอง ห้าก็จะมี เจ็ดแต้ม สอง หกก็จะมีแปดแต้ม สาม สี่ นะครับ ก็จะมีเจ็ดแต้ม สาม ห้าก็จะมีแปดแต้ม สาม หก เก้าแต้มไม่มีนะครับ สี่ สี่ก็จะมีแปดแต้ม สี่ ห้า เก้าแต้มไม่มีนะครับสี่ หกก็จะเป็นศูนย์แต้ม สี่ ห้า เก้าแต้ม ห้า ห้าก็จะเป็นศูนย์แต้ม ห้า หกก็จะเป็นหนึ่งแต้ม นะครับเจ็ด สี่ หนึ่งแต้ม เจ็ด ห้า สองแต้ม เจ็ด หก สามแต้มไม่มีตัดไปได้สามคู่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับจากยี่สิบเอ็ดนะครับจากยี่สิบเอ็ดคู่นะครับก็จะเหลือ นะครับ จากยี่สิบเอ็ด นะครับตัดไปสามนะครับก็จะเหลือสิบ สิบ สิบแปด นะเหลือสิบแปดคู่นะครับเนาะ ก็จะเหลือไปที่สิบแปดคู่นะครับใน ชุดนี้นะครับเนาะ นะครับสเต็ปนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับทั้งหมดนะครับจับวงสีแดงแล้วได้สิบแปดคู่ นะครับเนาะก็จะได้ไปที่สิบแปดคู่นะครับสิบแปดคู่นี้นะครับเนาะนะครับยิงล่างอย่างเดียวนะครับไม่เยอะนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งของเรานะครับเลขวิ่งของเรามันจะเด่นไปที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้านะครับในเลขเด่นนะครับเนาะแล้วเด่นที่สุดก็คือเลขสี่นะครับเพราะว่าชนมาตัวเดียวคือสี่รองห้านะครับสี่รองห้านะครับเนาะถ้าสี่รองห้านะครับก็จะมีตัวที่ไม่มีสี่ไม่มีห้านะครับไม่มีติดสี่ติดห้าก็จะมีอยู่นะครับ ก็คือสอง หกนะครับมีสอง หก นะครับสอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะครับ ไม่มีสี่กับห้านะครับเนาะ ไม่มีสี่กับห้ามีอยู่สามคู่นี้นะครับ มีอยู่สามคู่นี้ไม่มีสี่กับห้านะครับถ้าเราตัด นะครับตัวที่ไม่มีมีสามคู่สามคู่ก็ตัดไปสามก็จะเหลือสิบแปดเหลือสิบห้าคู่นะครับก็จะเหลือสิบห้าคู่นะครับทั้งหมดนี้สิบห้าคู่นะครับสำหรับ ตัวที่มันบ่มีเลขเด่นนะครับอยู่นี่แต่ว่าก็เป็นตัวรองนะครับเนาะถ้าเป็นตัวเด่นจริงๆก็จะเป็นเลขสี่นะครับตัวที่มีสี่นะครับก็คือแถบนี้นะครับ แถบนี้มีสี่นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับแล้วก็แปดมีแปดคู่นะครับทั้งหมดนะครับเพราะว่าเลขเด่นนะครับ นะครับเด่นล่างสองสูตรนะครับ สองสูตรนี่นะครับเลขเด่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์มาศูนย์ นะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับเป็นสูตรที่เดินเดินยาวมากๆนะครับในสูตรนี้นะครับชนสี่นะครับ ไปที่เด่นสี่นะครับเด่นสี่เด่นล่างสองสูตรชนนะครับเนาะถ้าเด่นสี่นะครับก็สิไปคู่ที่มีสี่นะครับเนาะคู่ที่มีสี่ นะครับคู่ไหนที่มีสี่นะครับคู่ที่มีสี่เนี่ยก็มีอยู่แปดคู่นะครับแปดคู่เด่นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับ แปดคู่เลยนะครับเนาะไปที่แปดคู่ก็คือสี่ ไปที่คู่ที่หนึ่งก็ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ นะครับสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่ นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เข้าแต้มก็คือสี่หก นี่คือตัวที่เด่นสี่นะครับมีอยู่ทั้งหมดแปดคู่นะครับเนาะนะครับแปดคู่เด่น นะครับ เหลืออยู่แปดคู่นะครับ แปดคู่เด่นเนาะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวที่มีสี่นะครับเนาะ ตัวนี้ไม่เข้าแต้มนะครับไม่เข้าแต้มนะครับไม่มีแต้มเก้าเนาะนะครับสำหรับตัวที่เด่นที่สุดก็คือสี่ทั้งหมดสิบแปดคู่แล้วก็ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะเราจะค่อยมาจับคู่เด่นฟันธงนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปฟันธงให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดเซียเอาไว้เพียงสำนี้นะครับเนาะนะครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคอยมาสรุปเนาะนะครับเอาสำหรับตัวเลขของเรากับไก่เข้ามาแล้วนะครับเนาะนะครับสำหรับในชุดล่างนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเลขเด่นเออเอาเลขดับมาตัดนะครับเอาเลขดับมาตัดนะครับเลขดับจะดับไปที่ตัวใดบ้างนะครับเนาะจะตัดไปได้กี่คู่นะครับ ดับล่างนะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับตัวที่เป็นดับล่างทุกหลัก เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งเนาะดับล่างทุกหลักมีอยู่ตัวมีอยู่ตัวเดียวนะครับมีอยู่ตัวเดียวดับล่างทุกหลักนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำนีนะครับเนาะเอาศิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับเอาโชคดีมีชัยไปพร้อมกันบนสุขสุขคนนะครับเนาะนะครับเอาเพื่อนๆก็อย่าลืม กดเบิ่งลิงก์ข้างล่างในเด้อนะครับเนาะมันจะขึ้นมาหน้าจอก็จะมี สินค้ามานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเนาะจาก Shopee นะครับเนาะสินค้าจาก Shopee นะครับนะจาก Shopee นะครับร้านค้า Shopee ทั้งหมดเลยนะครับเป็น Shopee เด้อบ่แม่น Lazada นะครับเป็น Shopee นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้นะเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ